ดาวของผมใช้ชีวิตเบ้ข้าง ไม่มีใครเห็นอีกข้างของเรา
อุ้ย
โอ๊ย
อุ้ย ขอโทษครับคุณคนสวย
ไม่เป็นไรค่ะ
ทำไมคุณยังไม่รีบกลับบ้านจะถึงเวลาล็อกดาวน์แล้วนะเดี๋ยวทางการก็จับตัวไปหรอก
อ๋อคือฉันหาบ้านไม่เจอค่ะช่วยฉันทีนะคะ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวคุณไปอยู่บ้านผมก่อนแล้วกัน
ขอบคุณนะคะ
พ่อมาแล้วลูก
พ่อ พ่อเอาผู้ชายเข้าบ้านได้ไงดาวของเราถ้าบ้านไหนมีลูกสาวอ่ะห้ามผู้ชายเข้าบ้านพ่อก็รู้นี่
แกจะบ้าเหรอคนที่พ่อพามาเขาเป็นผู้หญิง
พ่อตาบอดเหรอดูยังไงอ่ะก็เป็นผู้ชาย
ผู้ชายได้ไงเขาออกจะสวยขนาดนี้
เอาล่ะเอาล่ะอย่าเถียงกันตอนนี้พวกคุณเนี่ยต้องซ่อนผมให้ผ่านคืนนี้ไปให้ได้
หาเรื่องให้ตัวเองแท้ๆทำไมพ่อบอกมันเป็นผู้หญิงวะเป็นผู้ชายแท้ๆ
ฮะ ทำไงดีอ่ะ
นี่เป็นอะไรอะเธอร้องไห้ทำไมอะ
ก็ในข่าวมันบอกว่าบ้านของฉันไฟไหม้ ฉันไม่มีที่อยู่เลยจริงๆอ่ะ
โถ น่าสงสารจังเลยถ้าอย่างนั้นอะเธอมาอยู่ที่บ้านของฉันถาวรเลยแล้วกัน
จริงเหรอคะ ขอบคุณนะคะ
เอาไอ้บ้า หายหน้าหายตานานเลยนะมึง
สรุป สองคนรู้จักกันเหรอ
เอ้ยถ้ากูไม่จุดธูปมึงก็ไม่มาเลยมั้ง
นี่มันพูดกับผีเหรอวะเนี่ย
เธอ เขาอยากมีลูกอ่ะ
ฮะ มีลูกเหรอ
พ่อ พ่อจะคบกับผู้ชายเนี่ยนะแล้วพ่อไปคบกันตอนไหน
เธออย่าว่าเขาเป็นผู้ชายอีกนะ เขาเป็นผู้หญิงและพ่อก็จะแต่งงานกับเขา
ทำไมพ่อไม่เชื่อหนู
เธอก็เห็นใช่ไหมว่าเขาเป็นผู้หญิง
ใช่ค่ะเออเกิดมาไม่เคยเห็นใครสวยขนาดนี้มาก่อนเลยค่ะ
ถ้าพ่ออยากได้อย่างนั้นนะก็ตามใจ เราจะได้เห็นดีกัน
ยินดีด้วยค่ะ คุณได้ลูกชาย เบ้ซ้ายนะคะ
เธอคลอดลูกได้ดีขนาดนี้ลูกสาวฉันน่ะเขายังหาว่าเธอเป็นผู้ชายอีกไอ้ลูกไม่รักดี
อย่าไปว่าลูกคุณเลยค่ะเรื่องมันก็นานมาแล้วอะค่ะ
ฉันจะคอยดูซิว่ามันจะไปได้สักกี่น้ำ เธอเดี๋ยวเข้ามานะ
ค่ะ ในกาแล็กซี่เรา มีอะไรแปลกๆเยอะแยะเลยเนาะว่าไหม นายก็เป็นหนึ่งในนั้นสินะ
เธอต้องการอะไรจากฉัน
ฉันต้องการพ่อฉันคืน
เธอมันโง่ เธอเป็นคนเดินออกจากพ่อเธอเองนี่
ที่แท้ แกก็เผยท่าแท้ออกมาแล้วสินะ จับมันเลยค่ะ
ไหนครับ
ก็นี่ไง
ไม่เห็นมีเลย ผมเห็นแต่ผู้หญิงชุดสวยคนเนี้ย
เป็นไปได้ไงอ่ะทำไมฉันมองเป็นผู้ชาย
พ่อเขาบอกแล้วว่าเขาเป็นผู้หญิง
พ่อ มันเกิดอะไรขึ้น
ไอ้พวกด้อยปัญญา แกไม่ทันดาวของฉันหรอก ฉันขอมากบดานที่ดาวดวงนี้ก่อนแล้วกัน